สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับจูนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ใน EP นี้จูนจะบอกว่า มันเป็น EP โปรดมาก เพราะว่าวันนี้เราจะได้กินกินกินจะบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไปกินของโปรดกันนะคะ นั่นก็คือแทนแทน นี่แหละค่ะ โอ้โห เห็นแล้วใช่ไหมลางๆแล้วใช่ไหม นั่นคือแบรนด์ทุเรียนมหาลาภนั่นเองจากเขาใหญ่ทุกคน เข้ามาดูใกล้ๆไหมว่าเขามีผลผลิตอะไรบ้าง ที่นี่นะคะเขาทำทุเรียนนอกฤดูด้วย นั่นก็คือสามารถได้กินนอกเหนือจากฤดูของทุเรียนเลยก็ว่าได้ และที่นี่นะคะเขาเคลมว่าทุเรียนของเขานะคะ เนื้อดีนะคะกลิ่นไม่แรงแล้วก็รสชาติดีหวานละมุนลิ้นมากทุกคน อยากให้ทุกคนมาลองกันมากนะคะ จูนต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่ามหาลาภเนี่ยเป็นเกษตรกรกลุ่มเล็กๆ ที่เขาใหญ่นะคะ แต่จะบอกว่าที่เขาสามารถมาขายในห้างดังแบบนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เขาเนี่ยสมัครสมาชิกกับเรานะคะ เป็นกลุ่มสมาชิกนะคะ SME ในเครือ CP Origin นั่นเองนะคะ สมัครสมาชิกของเราฝากโปรไฟล์กับเราไว้นะคะ แล้วเขาเริ่มจากการออกบูธเล็กๆค่ะ ที่โลตัสนะคะ ออกบูธเล็กๆเนี่ยจูจะบอกว่าบูธเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยก็คือฟรีเลยนะคะ มาออกบูธนะคะ เพื่อทดลองตลาดเพื่อเจอลูกค้าจริงนะคะ แล้วจะบอกว่าผลตอบรับคือปังมากหนึ่งในลูกค้าเลยค่ะ และเนี่ยนะคะที่บ้านเราชอบมาก เพราะว่าทุเรียนเขาว่าอร่อยจริงนะคะ แล้วโหเรียกได้ว่าร้านนี้เนี่ยปังมากตอนที่ขายออกบูธอยู่ที่โลตัสนะคะทำให้เขาเนี่ยได้มีหน้าร้านจริง ๆนะคะ แล้วก็เซ็นสัญญานะคะกับโลตัสแล้วก็ True Digital Park 101 เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะและเรานะคะไปดูกันดีกว่าว่าผลผลิตของทางสวนมหาลาภเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ นี่เลยส้มโอ เมลอนต่างๆ ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ขออนุญาตชิมนิดนึง สวัสดีค่ะพี่คะ หนูขอมีอะไรให้ชิมบ้างคะตอนนี้ผลผลิตทางการเกษตร โอ้ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะมะเขือเทศทุกคน นี่เลยมะเขือเทศสีเหลืองทองนะคะ ที่นี่จูนจะบอกว่าจริงๆอ่ะจูนเป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบนะคะในตัวผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ชอบในตัวผลผลิตของทุกอย่างเลย เพราะเขาไม่ใส่สารนั่นเองนะคะ แล้วไม่ต้องล้างกินได้เลยนี่ ชิมให้ดูนะ หวานกรอบมากทุกคน มันสดมาก ถ้าใครอยากมากินมะเขือเทศดีๆนะคะ ผลผลิตการเกษตรดีๆแบบนี้นะคะ ส่งตรงมาจากเขาใหญ่เลยนะคะ มาที่นี่ค่ะสวนมหาลาภนะคะ True Digital 101 นะคะ และใครนะคะ SME ท่านไหนนะคะที่อยากจะมีร้านแบบนี้นะคะ สามารถมาตั้งอยู่ในห้างใหญ่ห้างดังแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ เข้ามาสมัครนะคะแล้วก็เป็นสมาชิกกับทาง CP Origin นะคะ ในแพลตฟอร์มของเรานะคะ แค่นี้ง่าย ๆนะคะ ก็มาขายแบบนี้ได้แล้วนี่เลย สำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะ เพื่อติดตามนะคะข่าวสารนะคะ แล้วก็ทริคดีๆ ปังๆ แบบนี้มากมายค่ะสำหรับวันนี้จูนไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย